จักรยานเพื่อออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ แต่ว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องเส้นทางค่ะ จึงเป็นที่มาของโครงการ Bike Lane นะคะ โดยนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานในพิธีเปิด 12 เส้นทางจักรยานรอบเกาะรัตนโกสินทร์เพื่อสนับสนุนการใช้จักรยานในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลความปลอดภัยให้แก่ประชาชนด้วย ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
พื้นที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์เป็นพื้นที่ของโครงการพัฒนาเส้นทางจักรยานเพื่อสนับสนุนการใช้จักรยานในชีวิตประจำวันนอกเหนือจากการออกกำลังกายช่วยลดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นประธานในพิธีเปิดเส้นทางจักรยานพร้อมนำปั่นจักรยานเพื่อร่วมการแสดงพลังรวมถึงเป็นการรณรงค์และส่งเสริมการท่องเที่ยวกรุงเทพถือเป็นหนึ่งของขวัญปีใหม่ที่กระทรวงมหาดไทยร่วมกับกรุงเทพมหานครมอบให้ประชาชน โดยเส้นทางจักรยานหรือไบค์เลนทั้ง 12 เส้นทางรอบเกาะรัตนโกสินทร์รวมระยะทางกว่า 8 กิโลเมตรได้แก่ถนนมหาชัยถนนตะนาวถนนกัลยาณไมตรีถนนสนามชัยถนนท้ายวังถนนมหาราชถนนหน้าพระลานถนนหน้าพระธาตุถนนราชินีถนนพระอาทิตย์ถนนพระสุเมรุและถนนบวรนิเวศโดยประชาชนที่ใช้จักรยานในการเดินทางแม้จะมีความกังวลกับสภาพเส้นทางแต่ก็รู้สึกดีใจที่ทางภาครัฐให้ความสนใจในการปรับปรุงเส้นทางจักรยานพร้อมให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้น
รู้สึกดีครับรู้สึกดีว่ามีคนเหมือนกับกลับมาสนใจแล้วห่วงอะครับแต่ว่าจริงๆยังไม่แน่ใจว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าจริงก็เคยเห็นเขาทำอยู่ก่อนแล้วก็แต่สุดท้ายก็มีรถมาจอดขวางบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่แน่ใจ ว่าแล้วก็สภาพถนนบางทีมันมีท่อมีแบบสภาพมันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับตรงริมๆอะครับ ถ้าเป็นไปได้อยาก ปรับปรุงนิดหนึ่งอะไรก็จะดีขึ้นอะครับ
ปัจจุบันการใช้จักรยานได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่รัฐบาลจึงสนับสนุนให้ใช้จักรยานในชีวิตประจำวันรวมถึงให้กรุงเทพมหานครร่วมมือกับสำนักงานเขตวางแผนอำนวยความสะดวกปลอดภัยให้แก่ประชาชนและขอความร่วมมือผู้ใช้รถใช้ถนนให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ผู้ใช้จักรยานด้วย นอกจากนี้ยังมีการประกาศบังคับการใช้ทางหรือช่องเดินรถสำหรับรถจักรยาน2ล้อบนถนน 12 สายรอบเกาะรัตนโกสินทร์ว่าด้วยการห้ามหยุดหรือจอดตลอดเวลาและกำหนดระเบียบการใช้ทางหรือช่องเดินรถสำหรับรถจักรยาน2ล้อบริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์พุทธศักราช 2557 และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคมเป็นต้นไปโดยระบุว่าห้ามหยุดหรือจอดรถทุกชนิดตลอดเวลาบน 12 เส้นทางจักรยานและกำหนดให้ระยะ 1 เมตร 20 เซนติเมตรจากขอบทางหรือไหล่ทางเข้ามาในช่องทางเดินรถที่จัดไว้สำหรับรถจักรยาน2ล้อและให้รถจักรยาน2ล้อเดินได้ทางเดียวในถนนด้วยทีมข่าวเศรษฐกิจรายงาน